ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับ คุณพ่อดวงดี คุณแม่ดวงดีนะคะ เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วให้เกือบมือสุดท้ายแล้วนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็แบ่งปันเฮาคือเก่านะคะ เลขก็มีเขามีหลุดเพิ่นถูกมาตลอดกับพึ่งผิดงวดที่แล้วนี่นะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้มาอีกแล้วสิเป็นตัวใดนั่นก็ เขาไปฟังเขาไปชมนำกันเลยค่ะ เขามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อไปนำกันเลยค่ะ แนวทางบ่ค่ะงวดนี้
บอกกันแล้วเพราะว่าจะเล่นศูนย์นั่นล่ะ02 04 05 06
ศูนย์ เป็นบนหรือเป็นล่างค่ะ
จะเล่นล่างอย่างเดียวเล่นล่างเล่นล่าง
02
04
04
05 06
05 06
โอ้ฝันมันมีแต่ศูนย์ตลอดไหม
ค่ะ
3-4 มื้อนี่ฝันมีแต่ศูนย์กับศูนย์
เป็นล่างอย่างเดียวบ่ค่ะล่างอย่างเดียว เลขทั้งหมดนี่
เล่นล่าง
เลขทั้งหมดนี่ได้กลับบ่ค่ะเลขของคุณพ่อ
ไปกลับนั่ง
อ๋อไปกลับนำบ่ค่ะ ไปกลับพร้อมเนาะค่ะเนาะหนูเขียนไว้กันเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเป็นล่างอย่างเดียวไปกลับนำแล้วเลขมี 02 04 04
ข้างบนนี้ 38กับ26
ข้างบนมี38กับ26บ่ค่ะ
ครับ
พ่อเน้นตัวใดค่ะข้างบน
เน้น26
ข้างบนเน้น26แล้วข้างล่างนี่มี02 04 05 06พ่อเน้นตัวใดค่ะหลายก็มู่
เลขมักกับมัก05ละเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อพ่อมัก05บ่ค่ะ มัก05พ่อมั่นใจ05แต่ว่าให้ไปกลับนำแม่นบ่ค่ะ เลขข้างล่างมีสี่หางให้กลับนำ
ไปกลับนำ ข้างล่างของข้างล่างอันจังใดก็มีศูนย์เลขวันนี้นะ
อ๋อพ่อว่าข้างล่างมั่นใจว่ามีศูนย์แม่นบ่ค่ะ
มีศูนย์แน่นอน
อ๋อก็ตรงกับเลขปู่นะคะเนาะลูกเลขปู่เพิ่นก็ให้ลูกแก้วหาลูกนนทิยาก็ตี5005เราคุณแม่เด้อค่ะ คุณแม่อยู่นำพ่อบ่ตอนเนี้ย
บอกพ่ออยู่กรุงเทพตัว
อ๋อพ่อขับรถอยู่กรุงเทพ คุณแม่เพิ่นฝันบ่เพิ่นได้โทรมาบอกพ่อบ่ค่ะ
แม่เป็นว่าจะซื้อจังหวะ แม่ว่าจะซื้อ72หรือ70นี่ละ
เพิ่น อ๋อ ลูกเขียนเพิ่มให้เนาะว่าเลขคุณแม่นี่ คุณแม่ 72กับ70บ่ค่ะ72กับ70แม่เพิ่นบอกพ่อนำบ่ว่าเป็นบนหรือเป็นล่างค่ะ
บอกมีแต่เพิ่นเล่นล่างบนรถ
อ๋อเพิ่นเล่นบนล่าง ค่ะเพิ่นเล่นบนล่าง
ของพ่อแยกบนแยกล่างอ่ะเด้อของพ่อ
ของพ่อแยกให้แต่ว่าคุณแม่เพิ่นเล่นบนเล่นล่างเพราะว่าเลขคุณแม่มีแค่สองหางนะคะนะ
เป็นมีแค่สองตัวขึ้นเล่นบนเล่นล่างโลด
เราอันเลขสามเลขสองตัวบนนี่ พ่อเน้น26ที่ว่าได้กลับนำบ่ค่ะ
ครับพร้อมครับพร้อม
อ๋อกลับพร้อมแม่นบ่ค่ะไปกลับคือกัน
ไอ้สามตัวก็จะเล่นพอดี
สามตัวตัวใดค่ะมีบ่มีสามตัวบ่
762พุ่น
สามตัวให้762ข้างบนนะคะ762แต่ว่ามั่นใจเลข26แม่นบ่ค่ะ มั่นใจ26ที่นนทิยาวงไว้นี่แต่ว่าเลขสามตัวให้762แต่ว่าข้างล่างพ่อมั่นใจเลข0เป็นหลักสิบบ่ค่ะ0หลักสิบแต่ว่าก็ให้ไปกลับกันไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับกันไว้ชนะเลย
กลับ
โอ้ยจะได้ครับตัวเลย
<laughs> ห้าออกตัวกลับเนาะ
แต่ว่าล่างแต่ว่าล่างยังไงก็มาแน่นอนศูนย์น่ะ
อ๋อพ่อมั่นใจ0 100%แม่นบ่ค่ะ สำหรับผู้ใดมักรูดนี่รูดศูนย์ได้เลยแม่นบ่พ่อ ศูนย์หลักสิบแม่นบ่
ศูนย์หลักสิบ
อ๋อศูนย์หลักสิบเนี่ยนนทิยาสิเขียนไว้ว่าศูนย์หลักสิบนะคะ สำหรับผู้ใดมักรูดนี่พ่อให้รูดตั้งแต่02จนฮอด หรือว่าให้01จนฮอด09ค่ะ
เอา02จนถ้าเอา02นี่ก็เล่น02 04 05 06
ซ้ำนั่นบ่ค่ะ
ซ้ำนั่นของพ่อน่ะ
แต่ว่าพ่อมั่นใจว่าศูนย์อยู่หลักสิบแม่นบ่ค่ะ มั่นใจว่าศูนย์อยู่หลักสิบ ค่ะผู้ใดมักรูดก็รูดเลยก็ได้นะคะ หนูขอทวนเลข
ศูนย์หลักสิบ
พ่อจังหน่อยนะค่ะเด้อ ข้างบน
ครับครับ
38 26 762แล้วก็ตัวเน้น26ให้ไปกลับนำแม่นบ่ค่ะถูกบ่
ครับครับ
แล้วก็ข้างล่างคุณพ่อให้วิ่ง0 0หลักสิบ ให้02 04 05 06ให้ไปกลับนำแต่ว่าตัวเน้น05แม่นบ่ค่ะนนทิยาลงถูกบ่
ครับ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 
ถูกอยู่แม่นบ่ค่ะแล้วก็ของคุณแม่ดวงดีนี่แม่เพิ่นก็ให้72กับ70แม่นบ่ค่ะ
ก็
ก็ให้ไปกลับนำเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นให้เป็นบนล่างไปกลับ
แต่เพิ่นให้เป็นบนล่างอันนั้น
ค่ะให้เป็นบนล่างไปกลับนนทิยาก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่ส่งแนวทางมาให้ FC เพิ่นก็รออยู่ <laughs> หนูก็โทรอยู่หมู่บ้านนี่ว่าพ่อบ่ว่างบ่รับหนูก็เลยว่าถ้าเป็นมือใหม่ขอบคุณสำหรับแนวทางพ่อขอให้อวยพรให้พ่อโชคดี
ครับครับ
ถูกหลายๆเด้อค่ะเด้องวดนี้
ครับเมื่อคืนนี่ก็ฝันมีแต่ศูนย์กับศูนย์อยู่ไหมเมื่อคืนนี่ก็ว่า
จั่งได้ บ่ค่ะ แต่ว่าพ่อคันฝันว่าศูนย์นี่ศูนย์นี่มาล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่ค่ะ
เลขนี่ศูนย์ ศูนย์มาครับงวดเนี่ยจังใดก็ศูนย์มาเลยล่ะ
ค่ะอ๋
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
อพ่อมั่นใจศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพ่อได้กันบนไว้บ่ค่ะนี่ศูนย์นี่
บ่สิเล่นล่างอย่างเดียว
อ๋อพ่อเล่นล่างอย่างเดียวศูนย์นี่ต้องอยู่ล่างแม่นบ่พ่อบ่ขึ้นบนเลยแม่นบ่ค่ะ
บ่เล่นล่างอย่างเดียว
อ๋อ ค่ะเล่นล่างอย่างเดียว เล่นล่างอย่างเดียวแต่ว่าตัวเน้นของพ่อคือ05แม่นบ่ค่ะ
ตอนนี้คือ05
อ๋อ คือเว้าถูกใจแท้น้อค่ะอันก็นนทิยาก็รบกวนพ่อส่ำนี้ล่ะค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับคุณพ่อดวงดีนะคะคุณพ่อดวงดีเพิ่นก็ให้แนวทางเฮางวดนี้เพิ่นว่าข้างบนเพิ่นก็บ่เน้นนะคะแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสองหาง เพิ่นให้38กับ26เลข3ตัวเพิ่นก็ให้762นะคะตัวเน้นเพิ่นก็คือ26 2662เนี่ยนะคะที่นนทิยาวงไว้26เนี่ยค่ะแล้วค่ะข้างล่างพ่อมั่นใจว่าข้างล่างน่ะศูนย์มา เป็น100%หรือล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะศูนย์อาจจะอยู่หลักสิบนะคะพ่อเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้เพิ่นจับคู่ให้ก็คือ02 04 05 06นะคะตัวเน้นของคุณพ่อก็คือ05ตัวเดียวที่นนทิยาวงไว้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ข้างล่าง อันนี้เป็นข้างล่างนะคะ05 0 04 06 02เนี่ยเป็นข้างล่างนะคะเราทับลงมาเทิบลงมาเนี่ยก็เป็นของคุณแม่นะคะของคุณแม่ดวงดี พ่อเพิ่นบอกว่าแม่งวดนี้แม่เล่นแค่สองหางนะคะ72กับ70เพิ่นก็ให้ไปกลับนำ บนล่างนะคะของคุณแม่ดวงดี แต่ว่าข้างบนนี่เป็นของคุณพ่อนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ข้างบนพ่อให้38 26แล้วก็762ตัวเน้นก็คือ26นะคะแล้วก็ข้างล่าง02 04 05 06ตัวเน้นก็คือ05นะคะ ข้างล่าง แล้วก็ต่ำลงมาเนี่ยก็คือของคุณแม่ดวงดีนะคะ72กับ70ปลอไปกับบนล่างนะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เขามาชมช่องนนทิยาพารวยก็ขอให้ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ